สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพบกับ Thee Danesan นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ จงตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ อย่างน้อยๆถ้าเราไปไม่ถึงนะ ถึงแม้ว่าเราไปไม่ถึงอย่างน้อยเราก็อยู่ท่ามกลางหมู่ดาว หมู่ดาวที่สว่างไสวค่ะ ทุกคนค่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ การทำคลิปนี่ใกล้จะเดินทางมาสิ้นสุดสำหรับปี 2566 แล้วค่ะ แม่น้องธีร์อยากจะให้กำลังใจกับทุกคนที่ใครเดินทางมาจนปลายปีละ จนสุดท้ายของปี เสร็จปุ๊บก็จะมีเป้าหมายของตัวเอง ตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่เดือนนี้ค่ะ สักหน่อย ตอนนี้ก็กลางเดือนแล้ว อีกแค่ 2 สัปดาห์ก็จะเข้าสู่ในปีถัดไป นั่นก็คือปี 2567 สิ่งที่เราทำผ่านมานะคะ นั่นก็คือประสบการณ์ที่ล้ำค่า ประสบการณ์ที่ดีสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์มาก ประสบการณ์น้อย ประสบการณ์เรียนรู้ สมหวังผิดหวัง เสียใจกับการทำเพจ ทำคลิป แก้ปัญหาต่างๆ นานานะคะ นั่นแหละค่ะ ทำให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้น ทุกคนค่ะ การที่เรามีประสบการณ์น่ะ มันไม่ใช่ด้านลบเลย ทุกวัน ทุกๆวัน ทุกวินาที ที่เกิดขึ้นจากตัวเราค่ะ ในวันข้างหน้า เริ่มจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นั่นก็ถือว่าสิ่งที่ผ่านมา นั่นคือประสบการณ์ของเรา เพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนมีการตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองค่ะ อีก 2 อาทิตย์เป็นปีใหม่ เป็นปีหน้า พูดเหมือนไกลเลยนะ <laughs> อีก 2 อาทิตย์ ปีก้าวเข้าสู่ปี 2567 ให้ทุกคนตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ เพราะถ้าไม่ว่าไปไม่ถึงอย่างน้อยๆเราก็มีหมู่ดาว เราก็ยืนอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็ให้เริ่มจากวันนี้ไม่ต้องไปเริ่มปีหน้า การตั้งเป้าหมายไม่ได้หมายถึงว่า เอ้ย เดี๋ยวปีหน้าฉันค่อยทำ ปีหน้าฉันจะทำอย่างนั้น ปีหน้าฉันจะทำอย่างนี้ สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกกับทุกคนว่า แล้วก็ให้กำลังใจกับทุกคนว่า เริ่มณจุดที่คุณยืนอยู่ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ แล้วทำในสิ่งที่เรามี สิ่งที่เรามีให้เริ่มทำ ทำในสิ่งที่เราถนัดที่เราชอบ แล้วเราค่อยๆเดินไป ถ้าใครสามารถเดินเร็วได้เดินเลยนะคะ วิ่งได้วิ่งเลย ไม่ต้องรอ แล้วก็อย่าใช้คำว่าเริ่มใหม่ไม่สายจนเปลืองจนเกินไปนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรามีคำว่าเริ่มใหม่ก็ได้ อย่างเงี้ย มันจะทำให้เรา จะย่ำอยู่กับที่คือจะไปไปช้าแต่ถ้าเราตัดคำว่าเริ่มใหม่ก็ได้เมื่อไหร่ เริ่มใหม่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ยังไม่สายคำนี้ใช้ได้นะคะทุกคนแต่จะบอกว่าเราจะใช้นานๆทีถ้าเราใช้บ่อยมันจะเปลือง เราใช้คำนี้บ่อยและเปลืองมันจะทำให้เราย่ำอยู่กับที่แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรเริ่มใหม่ไม่เป็นไรเริ่มใหม่เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้ใช้ได้แต่เราจะไม่ใช้เปลืองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเดินไปข้างหน้าให้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องหันกลับมาเริ่มจุดเริ่มต้นใหม่อันเนี้ยอย่าใช้เปลืองเพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนนะคะใช้น้อยลงแล้วก็เน้นเดินไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าลุยไปข้างหน้าค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เอาละค่ะทุกคนกำลังใจที่สำคัญที่สุดที่มีให้กับทุกคนนั่นก็คืออย่างที่บอกค่ะไปที่ตั้งแต่ต้น เริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะเริ่มณจุดที่คุณยืนอยู่จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นความพร้อมหรือไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือขาตั้งมีไหมไม่มีไหมหรือใดๆก็แล้วแต่ที่เรามองว่ามันเป็นอุปสรรคหรือมันเป็นการที่รอคอยที่จะเริ่มต้นเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะบอกว่าไม่ต้องรอค่ะให้เริ่มณจุดที่เรายืนอยู่ใช้สิ่งที่เรามี ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ค่ะแล้วทำในสิ่งที่เราชอบที่เราถนัดให้ลุยเลยค่ะ นะคะส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะคลิปนี้เรามาส่งกำลังใจให้กันนะคะให้ทุกคนเริ่มต้นได้ทันทีณวันนี้เริ่มณจุดที่เรายืนอยู่นะคะทุกคนแล้วตั้งเป้าหมายไปที่ดวงจันทร์เพราะไม่ว่าถ้าเราไปไม่ได้อย่างน้อยๆเราก็อยู่ท่ามกลางหมู่ดาวนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ